สวัสดีค่ะเพื่อนๆคะพบกันอีกแล้วนะคะ กับบ้านสวน Organic ยู เอส เอ ค่ะ วันนี้คุณแม่ให้สามีนะคะมาเก็บลูกแพรให้นะคะ เพราะว่าคุณแม่เห็นลูกแพรลูกหนึ่งอะค่ะเขาเน่าไปครึ่งหนึ่งเพราะว่าเขาสุกเต็มที่แล้วนะคะนี่เราก็เลยคิดว่าเราต้องเก็บให้หมดเลยนะคะเพื่อนๆ ตอนแรกก็คิดว่าอีกสักอาทิตย์อาทิตย์กว่าๆเราจะเก็บได้เนาะแต่ดูไปดูมาคุณแม่ว่าเก็บได้เกือบหมดแล้วล่ะค่ะ เราก็จะมาเก็บกันเนาะ นี่ค่ะ ดูใกล้ๆเลยนะคะเพื่อนๆ This one can come off too, honey.
Yeah, I'm having trouble determining because these look like they're green by the time I get them off the tree.
Um, maybe. Yeah. Come this way. Stand by where I'm standing and you'll see the color. Can you see it?
Like these?
Yeah, that one can come off.
These?
วันนี้สามีเลิกงานมาเร็วนะคะ ก็เลยให้มาช่วยเนาะ ต้องมาช่วยเก็บนะ ไม่งั้นไม่ให้กินนะ <laughs> โอเคค่ะ แพรอันนี้คุณแม่ตั้งชื่อให้เขาว่าเอ่อ golden pear นะคะ หรือว่าสาลี่ทองคำนะคะ ที่เราเรียกกันเป็นภาษาไทยเนาะเอ่อรสชาติของเขาหวานฉ่ำน้ำมากเลยนะคะ คุณแม่ยังไม่เคยเอ่อผ่าหรือว่าหั่นให้เพื่อนๆดูเลยนะคะว่าข้างในเขาเป็นสีขาวนะคะ เพื่อนๆน่ากินมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราเย็นนี้คุณแม่จะผ่าให้ดูนะคะ ดูสิคะเนี่ยเก็บลงมาเกือบเต็มตะกร้าแล้วนะคะ um that really big one right here, baby.
It's just so hard to tell if they're
Yeah.
which one, this one?
Yeah, that one.
See, when you get it down here, they look more green.
I see. That that's that's okay, yeah. um เก็บได้เกือบหมดแล้วนะคะคุณแม่ว่า Ooh, that one up there, honey. That kind, yeah, that one. โอเค ดูสิคะ เพียบเลย
This one right here looks
เดี๋ยวคุณแม่จะเก็บแบ่งไปให้เพื่อนด้วยนะคะเนี่ย เขาจองข้ามปีเลยนะคะ เมื่อปีที่แล้วเพื่อนคนหนึ่งนะคะ ที่อยู่รัฐแมริแลนด์ด้วยกันเนี่ยค่ะเขาเราให้เขาลองไป ชิมนะคะสี่ห้าลูกแล้วก็เขาบอกว่าเขาชอบมากเลยค่ะ
Check this one.
สามีของเขาก็ชอบด้วย เดี๋ยวเรามาเก็บต้นนี้กันนะคะเพื่อนๆค่ะ
Oh, these guys are definitely
See that very golden looking, honey?
Uh-huh.
Yeah. ลูกนี้สีทอง
Like all of these, right?
ดีมากเลยดูสิคะเพื่อนๆ Yeah, pick it. Yeah.
รู้สึกว่าต้นนี้จะลูกเล็กกว่าต้นที่แล้วนะคะเพื่อนๆ Are they the same variety, hun?
No, no.
อ๋อ เอ่อ Daddy บอกว่ามันเป็นเอ่อคนละสายพันธุ์กันกับต้นเอ่อที่แล้วนะคะ แต่สีของเขาจะคล้ายๆกัน แต่ว่าอันนี้จะลูกเล็กกว่านิดนึงนะคะเพื่อนๆ แล้วสีของเขาจะออกเป็นสีทองคำมากกว่านะคะ อืม That one, hun. Yeah. วันนี้เลิกงานมาเร็วค่ะ คุณแม่ก็เลยต้องใช้แรงงาน เขาบอกว่า เอ่อไปอยู่ที่ทำงานเป็นหัวหน้าเขา แต่พอพอมาอยู่ที่บ้านก็ต้องมาเป็นลูกน้องเมียนะคะ <laughs> I'm telling people that when you're at work, you're the boss, but you're at home, I'm the boss.
That's right.
<laughs> Okay. Um, this way, honey. Get the basket. Yeah.
There's a bunch right here.
You can choose. Um, yeah. You can just tell. I think that really big one too. Uh-huh. Yeah. ดูสิคะเพื่อนๆ สีทอง สวยนะคะ โอ้ยร้อนมากเลย Yeah. I think uh, that's about it. We can leave this for maybe a couple of more days.
Any of those up there?
Um, I think we need a ladder to reach those.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yeah, let's just, yeah, that's it for now. Show me about how many you got. นี่เลยค่ะเพื่อนๆคะเต็มเลยนะคะ อันนี้คนเก็บค่ะ โอเคค่ะ คุณแม่กับ Daddy ขอตัวขึ้นบ้านก่อนนะคะ อากาศร้อนมากเลย เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อนๆ ถ้าใครชอบกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ